ถ้าคุณรอริ้วรอยก็ลึกและยาวขึ้น คุณรู้เรื่องนี้ดี ฉีกผ้าฟิล์มสีขาวออก ปากเล็กขึ้นปากใหญ่ลง ดึงขึ้นไปทางด้านขมับในขณะที่เกาะอยู่ เมื่อมันติดแน่นกับใบหน้า คุณจะรู้สึกตึงที่แก้มนี้ เขามีสายเฉพาะทาง ริ้วรอยรอบปากและร่องแก้มหย่อนคล้อย หน้าโทรมในวัยชรา น้องสาวที่มีร่องแก้มชัดสามารถลองได้ เด็กคนนี้ติดสติกเกอร์ทุกคืนก่อนเข้านอน ตื่นแต่เช้า สภาพผิวตึงมาก ไม่เสียเงินจริงๆ ปรับปรุงริ้วรอยที่น่ารำคาญที่บ้าน เห็นผลใน 7 วันใช้ง่ายไม่เสียเงินเยอะ ไม่ต้องไปร้านเสริมสวย ไม่ต้องฉีดยา ฉันแปะสิ่งนี้เป็นเวลา 20 เดือน ตื่นเช้ามาผิวสวย ไม่มีริ้วรอย อายุ 50 ปีก็สามารถออกไปข้างนอกโดยไม่แต่งหน้าได้
That's when I really start to hate it. Can't make it till 3. Then the guy starts asking to get my number on a napkin. Thinking something's gonna happen. I'm laughing, boy, please. That's why I, yeah, I always end up outside, feeling like I'm wasting my time, my time. Oh, I can't do it anymore, yeah. I tried looking for.